สวัสดีค่ะ สาวหนองหมื่นถ่านค่ะ มื้อนี้กะเป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะ หลังจากที่สาวหนองหมื่นถ่านก็เคยวางแผนไว้ค่ะว่า อยากมีบ้านหลังน้อยๆ อยู่นาค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็สิเฮ็ดโคกหนองนานะคะเนาะ มื้อนี้เริ่มเป็นมื้อแรก มื้อสันวันดีค่ะ โครงการโคกหนองนาเรากำลังเริ่มต้นแล้วนะคะ โคกหนองนาจะอยู่หลังบ้านนะคะ <coughs> ความฝันของสาวหนองหมื่นถ่านนะคะ หลังเกษียณค่ะ อีก 6 ปีสิมาอยู่ แล้วก็เริ่มต้นเฮ็ดโคกหนองนานะคะ มื้อแรกค่ะ เอาแมคโครมาขุดหลังบ้านนะคะ หลังบ้านสิเป็นโคกหนองนาค่ะ เริ่มลงมือแล้วค่ะ ความฝันเนาะค่ะเนาะ ตอนหลังจากที่เราอยู่กรุงเทพฯหลายสิบปีค่ะ จนสิเกษียณแล้วค่ะ ก็เลยว่าอยากมาอยู่บ้าน แล้วก็นี่เป็นนาค่ะ บรรยากาศสวยไหมคะ เรากำลังเริ่มต้นนะคะ อยู่หนองหมื่นถ่านส่วนมากเขาเจ้าก็ทันได้เฮ็ดหลายปานใดค่ะ เพิ่นเสียดายนา แต่หมู่หนูก็เสียดายอยู่ แต่ก็อยากเฮ็ดค่ะ เฮ็ดไว้เพราะว่าเฮ็ดนาอย่างเดียวนี่ การลงทุนสาวหนองหมื่นถ่านลงทุนให้พ่อแม่ทุกปีค่ะ ปีหนึ่งประมาณ 50,000 ถึง 60,000 นะคะเนาะ ทั้งค่าไถ ค่าไถฮุด ค่าไถดำ ไถ ค่าเกี่ยว ค่าหยัง ขนข้าวขึ้นเล้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนะ ปีหนึ่งประมาณ 50,000 ขายข้าวได้ก็ประมาณ 20,000 หลายสุดก็ 30,000 ค่ะ ต่อปี บ่ได้กำไร บ่ได้ทุนหยังเลยนะคะ ก็เลยบอกกับพ่อเพิ่นไว้ค่ะว่าขอลูกเฮ็ดแบบนี้ก่อน จักว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ เห็นโครงการเพิ่นหลายๆ โครงการเนาะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาก็ดี ก็เลยลองเบิ่งค่ะ โคกหนองนาโมเดลนะคะ ของสาวหนองหมื่นถ่านค่ะ เดี๋ยวฝากติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ